สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็มีคนถามกันมาเยอะว่าเลี้ยงว่านพญานาคราชยังไงไม่ให้เน่านะคะ เคล็ดลับเนี่ยก็มีอยู่ไม่เท่าไหร่ค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้า เราทำได้เลี้ยงยังไงก็รอดนะคะ ไม่เน่าแน่นอน อย่างที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับการเลี้ยงว่านพญานาคราชก็คือ ดินต้องโปร่งค่ะ อย่างที่สองก็คือหาที่วางเนี่ยอย่าวางพญานาคราชกับดินนะคะ หาที่วางสูงๆแบบนี้เพื่อให้เวลา มีน้ำขังหรือว่าฝนตกเนี่ยระบายน้ำได้ดี อันนี้ก็คืออยู่กลางแจ้งเลยนะคะ โดนแดด ประมาณสักตรงนี้ก็โดนประมาณครึ่งวันค่ะตั้งแต่ประมาณตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะคะ ก็อยู่ได้ค่ะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นว่านพญานาคราชด่างกับเขียวนะคะระวางคู่กันเลยค่ะ แล้วก็ นี่ อันนี้อยู่ภายใต้สแลนนะคะ ก็คืออยู่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการแขวนนะคะสำหรับกวา <laughs> ภาษาสำหรับการแขวนเนี่ยก็คือ จะช่วยทำให้เขาระบายน้ำได้ดีค่ะนี่อันนู้นก็แขวนกันนะคะก็งามนะสำหรับการแขวน อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลำต้นเขาก็จะห้อยลงมาสวยมากๆเลยค่ะสำหรับการแขวนนะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันการแขวนแล้วก็การหาที่วางที่สูงๆอย่าเลยนะคะ ก็คือว่านพญานาคราชเนี่ยอย่าวางกับพื้นดิน เพราะว่าถ้าวางกับพื้นดินแล้วเนี่ย รากเขาอาจจะเน่าแล้วก็เกิดความชื้นได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าอยู่ที่ร่มๆนะคะ ก็คือต้องโล่ง ตอนนั้นเนี่ยเอาว่านพญานาคราชวางไว้ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ตรงที่ว่านกุมารดำนี้นะคะ แล้วทีนี้ ข้างๆก็เป็นป่าไม้เป็นต้นไม้ต่างๆนานา ก็คือมันไม่โล่งพอมันไม่โล่งแล้วเนี่ย มีความชื้นตลอดเวลาก็เกิดอาการเน่าไปเยอะเลยค่ะนี่จะเห็นว่าเน่านะคะ เน่าเยอะแล้วก็ใบก็เริ่มโกรนนะคะ ก็คือระบบรากเขาไม่ดีค่ะ ทีนี้เราก็เลยย้ายใหม่เอามาไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือแบบโล่งๆแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะดีค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยแบบนี้นะคะว่านพญานาคราชก็เป็นไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งที่ควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะท่านผู้ชมก็ลองปลูกแบบที่เราปลูกแบบนี้นะคะ จะได้มีว่านพญานาคราชไว้ติดบ้านไม่เน่าค่ะ บางคนบอกเลี้ยงยากมากๆ จริงๆไม่ยากนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะสำหรับว่านพญานาคราชนะคะ ก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ